มาทอดถั่วเนาะทอดแบบใดที่ให้ถั่วกรอบๆให้มันนั้นกรอบๆให้มันแซ่บมาถั่วเนาะเอาไปล้างน้ำก่อนให้อัน กะมันเปียกๆเนาะน้ำมันร้อนๆเราก็ลงไปทอดไปทอดเลย แล้วก็ทอดคนไปเฮ็ดไฟอ่อนๆอ่อนๆเนาะ อันนี้ทอดถั่วของเราก็สุกแล้วเนาะตอนนี้เนาะสุกแล้วเหลืองแล้วกรอบแล้วเนาะเราก็เอาออกมาเลยเนาะ พักสะเด็ดน้ำมัน เอามาทอดสะเด็ดน้ำมันเลยตอนนี้เนาะ หลังจากทอดเสร็จแล้วก็โรยเกลือเนาะถ้าใครมีทิชชู่ก็ทิชชู่ซับน้ำมันก่อนเนาะ คนเกลือเข้ากันเลย กรอบๆกรอบๆเลยล่ะ นะ นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วเนาะทอดถั่วของเราเนาะ ทอดให้มันกรอบๆแซ่บๆหอมๆ